อุ๊ย นี่แน่ โชว์ ตื่นเหรอ ตื่นตูม โอเค โชว์เอ้ย ดีที่ขึ้นได้ อุ้ยถ้าล่วงไปนี่ก็คือ แต่คงไม่เป็นไร เฮ้ย มันไปไม่ได้อะได้กระโดดโชว์เรียบร้อย คิดว่าลงไม่ได้ กลับมาอีกรอบ เจ๋ง เอ้ย โชว์ โอเค ฝึกไว้นะ เดี๋ยวล่วง โอเค ค่อยๆไป ไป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  ไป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  โอ้โห โจ๊ะ เฮ้ย เราเอามาดิ เจ๋ง เปิดได้ด้วย เรียบร้อย โอเค ฟาร์มต่อ เฮ้ย กระเป๋าเต็ม โอเค เฮ้ย จะลงมาทำไมเราฟาร์มแล้วตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เราขึ้นไปข้างบนไม่ได้แล้วนะ ต้องไปต่อครับ เอ้า มันลงไปข้างล่างนะ ถ้ามันลงไปข้างล่างแล้วมันจะขึ้นมาได้ไหมล่ะ อุ้ย โอ้ย ไม่สนใจ นี่แน่ ร้อง อุ๊ย ต่อยคืนเหรอ จบ เป็นไงล่ะ อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบให้เราฆ่า ชอบให้เราแบบรุนแรง รุนแรง ชอบความรุนแรงแล้วเราอะ โอเค เอา จะเลยทำไมล่ะเนี่ย โอเค ของเต็มครับ โอเค เดี๋ยวเรารู้นะ มีข้างบนกับข้างล่างนะ แล้วก็ซ้ายมือนะ ตรงที่เราจะต้องกลับมาฟาร์มนะท่านผู้ชม กลับมาฟาร์ม โอเค เดี๋ยวดูก่อน เอาไม่ได้เหมือนเดิม โอเค ขึ้นไป มีต่ออีกไหม ไม่น่ามีแล้วนะ เฮ้ย มีดิ นู่นไง ซ้ายมือมันมีบันได จะรีบไปไหน ไม่แต่ของมันเต็มไงท่านผู้ชม อุ๊ย ไอ้นั่นมันจะเห็นเราไหมเนี่ย ไม่น่านะ โอเค เดี๋ยวเราสอบสวน <laughs> สอบสวน ตรวจสอบ สอบสวนเลยล่ะ ตรวจสอบก่อนนะว่า เราจะฟาร์ม มีที่ฟาร์มไหม เฮ้ย มาจนสุดแล้ว ไม่น่ามี โอเคหมด ไม่รู้สึกว่าโจแอลจะฟาร์มตรงนี้หมดไปแล้วนะ โอเค โจ๊กขึ้นไปบนต่อ เราข้ามไปฝั่งนู้น โอ้เดี๋ยวดิใจเย็น มันต้องขึ้นอย่างนี้ มันข้ามไม่ได้ก็ต้องไปแบบนี้ โจ๊ก เฮ้ยมีตัวนอนอยู่ มีตัวนอนอยู่ เฮ้ยเต็มอีกแล้ว มีตัวนอนอยู่มันไม่ตื่นมา ไปไปไป ไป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  อุ๊ย เอ้ยนี่ต้องกระโดดอย่างนี้ดิ โอเคเดี๋ยวขึ้นฝั่งนี้ จึ๊ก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  จึ๊ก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  โอเค อุ้ยวิวสวยมากเลย เอาสองไม่ได้แล้วนะ วิวสวยมากนู่นนะแท้งน้ำแล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นโรงงานนะท่านผู้ชม โอ้ เจ๋งไปเลย มีคลองน้ำด้วยเนาะ อยู่แถวนี้มันไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่อื่นนะท่านผู้ชม โอเคไป กลับบ้านเรา ไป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  โอเค กลับมาแล้วมิเชลบาดเจ็บนะท่านผู้ชม โอเคบ้านพร้อม ไม่มีปัญหา เสร็จ วอลตันซิตี้นะโอเคเอาปืนไป กระสุนไปเต็มขวาน มีด ขวานอีกอันนึงโอเค ไม้กระบอกนี้แล้วกันโอเค โอเคพอแล้วมั้ง แล้วก็เตรียมมันนี่ไป ไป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  โอเค เสร็จต่อไปเป็นลุงโจเอล ขวานแล้วก็ไอ้นี่ ไม่โอเค เอาอะไรไปดีวะ โอเค pick up pickaxe ดี pick up อะไรล่ะ pick up นั่นมันลบเอ้ย pick up นั่นมันรถแล้วโอเค ป้ามาทำไม่มี น้ำไม่พอนะท่านผู้ชม น้ำไม่มี โอเคนอนต่อดีกว่า มาถึง ลุงทำอะไรดีวะ สายเคมีนี่มาถามว่า น้ำไม่มีมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วเนาะ คืออะไร โอเคเดี๋ยวมาดูนี่ เรามาสร้างไอ้นี่ขึ้น มีครบแล้วก็อันนี้ ไม่อุ๊ยอยู่ข้างนอกเต็มเลยเห็นปะนะ เฮ้ย อยู่ข้างนอกเต็มเลย โอเค สร้าง ได้อย่างเดียวอ่ะ ไม่ได้อย่างอื่นเลย ได้แต่พวก ทำให้สุขภาพจิตดี หมายถึงบำบัดอะ เนี่ย เลเวล2ด้วย อัปเกรดเหรอ โอเค ไม่มีอะไรทำก็ทำไปก่อนนะ เดี๋ยวนะ จอย ไดแอนดิ ไดแอน ให้ไดแอนไปไหนดีวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ปืน เลือกไม่ถูกเลยให้ไปไหนดี เดี๋ยว มีของ คอนเทนเนอร์ มีแค่ โอเค ให้ไดแอนไป เดี๋ยวนะ ขวาน กับ ไม้นี่ แล้วก็ pickaxe ไปแล้วกันเนาะ โอเค ไป เรา3คน โอเค เดินทาง ทำภารกิจสุดยอดเลยนะท่านผู้ชม เราทำภารกิจไปแล้ว ไปไปไป มาเริ่มต้นที่ลุงจอยกันก่อนนะ โอเค มาถึงก็ให้ฟาร์มเลย เจ๋งไปเลย โอเค ไปต่อ มีใครอยู่บ่ฮัลโหล บ่มี โอเค อุ๊ย ปิดด้วย เดี๋ยวพวกนั้นมันเข้ามา เปิดไว้ก็ได้จะวิ่งทัน ฟาร์ม ฟาร์ม จัดไป อุ๊ย เต็มอีกแกะ เอาอะไรดีอะ เอายาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยมาเอานะครับ มีใครอยู่ไหม โอ้เจ นั่งขนาดนี้ เฮ้ย ล็อก ขึ้นมาบน เฮ้ย อุ้ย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  มันอยู่ข้างบน ใจเย็นๆ โอเค ไปได้ โชะ โชะ อย่างนี้แน่ โอเค มีดใกล้พังละ ไม่ได้นะ ฝั่งนี้ประตูปิด เราต้องไปฝั่งนี้ เฮ้ย มันล็อกอะ ทำยังไงดีอะ อย่าบอกนะว่าเราต้องออกข้างนอกอะ แล้วเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม ลุงใจเย็นนะ โอเค เราลงก็ได้นะ ในเมื่อเรา ข้ามไม่ได้ก็ อุ้ย เจ๊ ทำไงดีวะเนี่ย ปีนขึ้นได้ไหม ไม่น่าได้ สงสัยต้องจัดการ อ๋อ โอ้ยนางหันหลังให้ อย่าหันหลังให้เราแบบนี้ โชว์ เรียบร้อย นี่แน่ มายังไง มายังไง โชว์นี่แน่ เว้ยเฮ้ย เฮ้ย มาเป็นฝูง เฮ้ย นี่แน่ โชว์นี่แน่ เกือบตาย คุยลุง โอ้ my god โอ้ my god เนี่ยแล้วมันกินอะไรตามทางไม่ได้ด้วยนะ ใช้ขวานดีกว่า โอเค ไม่รู้มายังไง ไปต่อ เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย มีตัวข้างบนอยู่ตัวนึง เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย มันเดินมา โอ้ my god อย่าพลาดเลยนะ เดี๋ยวลุง โอเค มันหันไปละ เปิดประตู ตกใจแทบแย่ เฮ้ย ไปไหนแก โอเค ไม่ ถ้าเราจัดการดูไอ้ตัวนู้นมันเห็น โชะนี่แน่ นี่แน่ เราต้องปล่อยให้มันเดินไปคนเดียวก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเกิดตัวนั้นน่ะ มันเห็นใช่ไหม มันต้องจัดการเราแน่ๆเลยอ่ะ แล้วมันมาทิ้งหลายตัว ข้างบน โอเค ข้างบนนะ โชะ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  โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ไม่ได้ ไม่ได้ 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 แย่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  จัดตัวนี้ก่อน นี่แน่ โชะ โชะ โอเค มันเยอะมากข้างบนเดี๋ยว โอเค ต้องใจเย็นแป๊บนึง ต้องให้มันหันก่อนนะท่านผู้ชม อุ๊ย เฮ้ย นี่แน่ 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 เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ my god ตกใจหมดเลย เฮ้ย เหนื่อย กลับดีกว่า ไม่ไหวละ ไม่เดี๋ยวลุงโจแอลตายค่ะท่านผู้ชม ต้องให้เขากลับบ้าน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวลุงตาย เอา กลับทางนี้ไม่ได้นะวะ เอาลุงกลับที่เดิมที่ละ โอ้ my god มายังไงกลับอย่างนั้นเลย ไล่เหรอ มายังไงกลับอย่างนั้นจ้า น่ากลัว ไม่ อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าลุงบาดเจ็บแล้วดูดิ ค่อยๆนะ ดู ไม่ได้อีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องขึ้นข้างบนนะ ใช่หรอ เออ ใช่ เฮ้ย เกือบไม่รอด เฮ้ย เนี่ย My God มันไม่หัน โอเคหันแล้ว เราต้องให้ห่างตรงนู้นนิดนึง นี่แน่ เฮ้ย ตัวนั้นมันได้ยิน มันปีนมาป่ะอุ้ยล่วงไปดิ ไปไปไป โอเค เราไปไม่ได้มั้งตรงเนี้ย เออใช่ มันติดอยู่ โอเคอย่าเฮ้ย เราต้องลงล่างวะเนี่ย อุ้ยลุงโจแอลไม่ได้แล้ว ต้องกลับ ต้องกลับ เฮ้ย ไม่ได้ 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 เดี๋ยว ดูก่อน ไม่ได้แล้วกระเป๋าเต็ม อุ้ยลุง เดี๋ยวลุงตาย กลับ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  โอ้ my god ลุงบาดเจ็บแล้วนะผู้ชม ไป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  โอ้ my god ลุงเกือบตาย โอเค มาอยู่ที่ลุงโจเอลเหมือนเดิม เอ้ย เซบาสเตียนดิ โจเอลอะไรล่ะ ไปไปไป โอเค ลุงมากลางคืนด้วยนะ ไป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  โอเค ลุงใช้ปืนแม่นอยู่ แต่กระสุนน่ะมีแค่5นัดเอง ไม่เยอะเลย แต่ดีหน่อยเกมนี้ดีอยู่อย่างที่ ซอมบี้มันไม่ร้ายแรงตอนกลางคืนน่ะ เพราะบางเกมที่เกี่ยวกับ ซอมบี้อะท่านผู้ชม ส่วนมากมันจะโหดตอนกลางคืน แต่เกมนี้รู้สึกว่าจะเน้น แต่พูดแล้วเกมเนี้ย แค่ผู้เล่นเนี่ยก็น่ากลัวแล้วอะแบบ คือถ้าขืนซอมบี้แบบ active action หรือแบบซอมบี้โหดๆอะตอนกลางคืนอะตายแน่ๆ แล้วถ้าเกิดมีบอสด้วยนะ โชคดีหน่อยที่เกมนี้ไม่มีบอสอะท่านผู้ชม ถ้ามีนี่โอ้โห เราคงไม่รอด เพราะว่าพวกเราแบบ survivor ที่แบบ อ่อนๆกันทั้งนั้นน่ะ ไม่ได้มีความสามารถอะไรเลย ก็เป็นพวกธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม โอ้ เค สั่นอีกแล้ว มาเอาเนื้อ มาเอาที่ฉีดน้ำ อุ๊ยอุ๊ยเนี่ยมัน น่ากลัวอยากรู้มากเลยอ่ะ มันเป็นเครื่องอะไรอ่ะแบบ โอเค เนื้อมีดอิโต้ จัดไป ไปไปไป เนื้อ โอ้โห เต็มหมดแล้วอ่ะ แต่เนื้อเยอะมากท่านผู้ชม เจ๋งไปเลย ประเด็นคือถึงเราจะมีเนื้อสัตว์เนื้อสดอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีน้ำอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม เราต้องมีที่ที่แบบ อะไรวะ สามารถมีน้ำได้โดยที่เราไม่ต้องไปหาเนาะ ใช่ปะ โอเค จัดไป ไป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  อุ้ย สองตัว อุ้ย มันเห็นเรา ว้าย ไปแล้วจ้า กระโดดจ้า อุ้ย ไปไปไป นี่แน่ เว้ย มันมาเต็มเลย อุ้ย มาเต็มเลย ปะปะปะ อุ้ย ดูดิ อย่างเยอะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว หยอกแค่นี้ โอ้โห ทำไมตื่นตูม กลัวกันเป็นแถบๆขนาดนั้นล่ะครับ โอเค มาอยู่ที่ไดแอนนะ โอ้ย นั่งขนาดนี้ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เห็นบอกว่า เนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกว่า เห็นไหมบอกแล้วว่า ซอมบี้มันโหดขึ้นนะ แล้วแบบ จัดการทีนี่ โอ้โห โดนไปนิดไปหน่อย ตื่นตูมกัน วิ่งกันมา โอ้โห นี่แน่ อุ๊ย เนี่ย เอ้ย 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 โจ๊ะเนี่ย ได้เห็นปะ มันได้ยินนิดเดียวมันก็มาแล้วว่ะท่านผู้ชม โห โหดปะล่ะ โอเค ขึ้นไปต่อ โอ้ย เข้าได้ปะ อ๋อ ซอมบี้อยู่ โชะ เรียบร้อย ขึ้นไปหมด เฮ้ย ยืนกันทำอะไรเนี่ย โอ้โห ดีนะ นี่ถ้าเกิดเสียงดังนี่ มันตื่นหมดเลยนะ ทุกตัวเลยนะท่านผู้ชม แล้วเดี๋ยวนี้อะไรๆแบบ ไม้เอาไม่อยู่แล้วดูดี ทุกคนบาดเจ็บหมดเลยอะ ยกเว้นลุงเซบาสเตียนนะ ก็ลุงเซบาสเตียน โห แบบ ก็ลองดูนะว่าประเภทว่าถ้าเกิดทำอย่างเงี้ยซอมบี้มันจะมีกี่ตัว แต่สุดท้ายแล้วอย่างเยอะ เยอะจัด ไปไปไป ไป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  เอ้ยเอ้ย แอบก่อนแอบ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  เนี่ยถ้าเราจัดการไอ้ตัวนี้ใช่ไหม แล้วไอ้ตัวที่ยืนอยู่ไอ้ที่เนี่ยที่นั่งหันมา โอเคเราแอบให้มันมาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำอะไรนิดอะไรหน่อย ซอมบี้แม่ง ได้ยินหมดเลย หูดีจังวะ หูดีจัดอะ โอเค โช ทีเดียวเรียบร้อยอุ้ยนี่ไงมาแล้วจ้า มันเปิดได้ปะวะปิด ได้ยินเสียงนิดหน่อยก็โผล่มาแล้วไอ้พวกเนี้ย เฮ้ย ไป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  ปิด โอเค มาเอาของ เฮ้ย โอเค ตกใจ ข้ามาเอาของนะ พวกเอ็งเงียบๆไว้ อุ้ย อุ้ย โจ๊ะนี่แน่ เฮ้ยแสดงว่า zombie มันได้ยินนะท่านผู้ชม เราต้องหนีอ่ะไม่หนีไม่ได้เลยอ่ะ โอเคนะเดี๋ยวจบแพทนี้ไปก่อนต้องขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่า น้องไดแอนจะรอดกันหรือเปล่ามาลุ้นกันไปแล้วค่ะ